เข้ามหาลัย ตั้งใจ
สวัสดีครับ มิตรเกษตรออนไลน์นะครับ กลับมาพบกันเหมือนเดิมกับโครงการปลาหมอยักษ์ชุมชนทำไมต้องมีการฆ่าเชื้อในบ่อปลา ไม่ว่าจะเป็นบ่อดินขนาดเล็กนะครับ ไซส์มินิไซส์จิ๋วจะเป็นกระชังน้ำ จะเป็น บ่อลอยชนิดกลม จะเป็นบ่อเหลี่ยมกระชังบกนะครับหรือจะเป็นบ่อปูน ทำไมต้องมีการฆ่าเชื้อครับ เชื้อมันมาได้ทุกสิ่งอย่างครับไม่ว่าจะเป็นเชื้อจากอาหารที่ปลากิน เชื้อแฝงจากตัวปลาที่สะสมกันมาโดยที่เราไม่รู้ เชื้อจากน้ำที่เราเอามา ใส่เลี้ยงปลาเชื้อจากอากาศเชื้อจากฝนที่เป็นพิษ หรือ เชื้อจากตัวของเราที่เราไปเกาะบ่อปลาโน่นนี่นั่นเยอะแยะมากมาย เราจะทำการฆ่าเชื้อทุก 10-15 วันนะครับเบาๆสบายๆไม่ใช่ว่าฆ่าแล้วหมดบ่อไม่ใช่นะฮะคือเชื้อมันอาจจะเบาบางลงแต่ปลาจะสร้างภูมิของมันเอง เมื่อเราช่วยครับ การฆ่าเชื้อมันจะมี2แบบนะครับคือฆ่าเชื้อในน้ำ เพื่อ ให้มันรักษาภายนอกและเข้าทางเหงือกเพื่อรักษาภายในหรือการกินเข้าไปนี่ก็เป็นการฆ่าเชื้ออย่างหนึ่งเช่นเดียวกันครับ เชื้อในตัว เพราะฉะนั้นมีความสำคัญนะครับตัวฆ่าเชื้อเนี่ยของเราใช้นีโอดีน 6,000 นะครับ ฆ่าเชื้อแบบเบาๆสบายๆกันทุก10วันถึง15วัน ในบ่อดินก็ 15-20 วันโดยประมาณนี้นะครับถ้าเกิดคุณทำได้โอกาสที่ปลาจะเป็นโรค แทบจะไม่มีครับ ยิ่งบ่อที่มิดชิดอยู่ในที่ร่มแดดส่องไม่ถึงแบบนี้ต้องมีการเฝ้าระวังและการฆ่าเชื้อที่ถี่กว่า และถี่มากยิ่งขึ้นครับการฆ่าเชื้อมีหลากหลายวิธีหลากหลายรูปแบบ เมื่อถึงเวลาจุดหนึ่งถึงเวลาระยะเวลาหนึ่งครับเราก็จะมีการสุ่มปลามาเพื่อดูน้ำหนักปลาดูความโตที่เหมาะสมดูเชื้อที่แฝงมีอะไรผิดแปลกในตัวปลาไหมเราได้ทำงานกันทัน บางท่านนะครับปล่อยให้ปลาเนี่ยเกล็ดพองนะเกล็ดทางเลือดออกตามเกล็ดแล้วมีปรสิตมีแบคทีเรียมีเชื้อราเชื้อไวรัสเข้าไปแทรกในเกล็ดปลาและทำให้เกิดวุ้นเกิดการแอนตี้เกิด ผื่นแดงต่างๆมากมายในตัวปลาแล้วมาแก้กันทีหลังมันต้องใช้เวลาคือไม่ต่ำจาก15วันถึงจะแก้กันได้แต่ถามว่าแก้ได้แก้ได้ครับ อาจจะใช้งบประมาณสูงนิดในการแก้แต่ก็แก้ได้ครับไม่ใช่ปัญหา ให้รู้นะครับว่าเชื้อคืออะไร เชื้อในปลามีอะไรบ้างเชื้อหลักๆคืออะไร แค่นี้ก็สามารถแก้ปัญหาได้เพราะ เรามีตัวฆ่าเชื้อทั้งในน้ำและฆ่าเชื้อในตัวปลาในการจัดการพวกนี้อยู่และวิธีการต่าง เข้าใจนะครับ ทำไมถึงต้องมีการฆ่าเชื้อ เมื่อฆ่าเชื้อเสร็จแล้วสิ่งที่มันเหมาะสม มันก็คือน้ำสภาพน้ำเนี่ยมันต้องมีค่า pH ที่เหมาะสมด้วยเพื่อความไม่เครียด ผมเพิ่มเติมเข้าไปทำไมบ่อดิน อัตราการเลี้ยงอยู่ที่ประมาณ 20-35 ตัวต่อตารางเมตรไม่ใช่ลูกบาศก์เมตรนะครับถ้าลูกบาศก์เมตรอยู่ที่ประมาณ 15-20 ตัวซะด้วยซ้ำทำไมบ่อลอยชนิดกลม ถึงเลี้ยงได้อัตราหนาแน่นได้ถึง 5 เท่าของบ่อดิน ทำไมกระชังน้ำอัตราการหนาแน่นได้ 2-3 เท่าของบ่อดินทำไมกระชังบกบ่อปูนอัตราการหนาแน่นได้ 3-5 เท่าของบ่อดิน สิ่งนี้เราต้องรู้นะครับว่าปลาต้องการอะไร น้ำที่ปลาต้องการเป็นแบบไหน นะครับเชื้อในปลามีอะไรบ้าง ปลาโตเพราะอาหารเม็ด 100% หรืออาจจะไม่ใช่ครับหรืออาจจะใช่ เราต้องเสริมให้มัน สิ่งที่มันต้องการคือวิตามินแร่ธาตุและโปรตีนที่เสริมเข้าไปส่วนคาร์โบไฮเดรตและก็ไขมันเนี่ยมันได้รับจากอาหาร อยู่แล้วแต่ถ้าเกิด ปลาตัวไม่สวยเราต้องเพิ่มตัวคาร์โบไฮเดรตและก็ไขมันเข้าไปด้วยนะครับ นั่นคือปลาตัวยาวที่พูดถึงพอเข้าใจจุดนี้นะครับถ้าเกิดคุณเข้าใจจุดนี้คุณจะผ่านในการเลี้ยงปลาหมอชุมชนเลี้ยงเองขายเองส่งเสริมทั่วประเทศไทย 10,000 บ่อติดต่อมาครับมิตรเกษตรออนไลน์โครงการปลาหมอชุมชน กดถูกใจติดตาม Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับถ้ามีประโยชน์ขอบคุณครับ